ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากมากครับ
ครัวคุณต๋อยครับ พบกันเป็นประจำแบบนี้แหละครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุมาฝากนะครับ ก็จะมีสี่หัวข้อด้วยกัน
ครับ โอ้โห
เราเป็นครอบครัวรุ่นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ คุณจะต้องหมั่นพูดคุยกับผู้สูงอายุให้เยอะขึ้น
เนี่ย
ใช่
มากขึ้นโทรไปหาบ่อยๆ
เสร็จแล้วจะไปไหน เสร็จแล้วจะไปไหนครับเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปไหน
กล่าวว่าจะไปบ้านคนชรา
อ๋อ
ไม่ใช่ผู้สูงอายุแบบนี้
ต้อง ผู้สูงอายุแล้วก่อน
สูงอายุ
อันนี้เราหมายถึง
ไง ต้อง
อ่ะ
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยหมั่นพูดคุยกับเขาบ่อยๆนะครับ
ก่อน อ๋อ
อ๋อลูกลูกลูกคุยกัน
สอง ลองชวนเขาเล่นอินเทอร์เน็ตดู
ใช่
เวลาเขามีเวลาว่างเขาจะได้เล่นอันนี้ฆ่าเวลาไปบ้าง
อ๋อ
ครับ
เรื่องที่สามนะครับคุณต้องพยายามให้เขาเนี่ยมีกิจกรรมมากขึ้น
อ๋อ ยังไงฮะ อืม
สร้างกลุ่มกิจกรรมพาไปทำกิจกรรมนู่นนี่นี่นั่น แล้วข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดเลย วางแผนการใช้ชีวิตร่วมกับเขา พาเขาไปเที่ยว พาเขาไปกิน เอาเวลาตัวเองกลับไปเป็นลูกเหมือนเดิม และชีวิตครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้นครับ
โอ้อันนี้ผม
ดีโอ้โหคุณ
ผมเห็นด้วยทุกประการเพราะว่าผมผ่าน
คุณดีมากๆเลยคุณดีมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมผ่านชีวิต
ขอขอขอ
ดูแลแม่มาแล้วผมจะรู้ว่าอันนี้พูดจริงๆนะ
อืม
คนเราสุดท้ายก็กลับมาเป็นเด็กอีกมันเหมือนกับฟังแล้วรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่เราก็ต้องอดทนเหมือนกับที่เราเลี้ยงหลานมาอะไร
อืม อืม อืม
ขอ
เงี้ย
อืมอืม
ขอขอเสริมอีกอย่างเมื่อกี้มีสี่ข้อ
ได้ ครับ
ครับ
ขอเสริมอีกอย่างคือบอกรักท่านบ่อย
อ๋อใช่ใช่
อืม
ๆอ่ะหนูนี่นะจริงๆนะหนูก่อนออกจากบ้านเนี่ยหนูบอกรักแม่ทุกวัน
ถ้าใครดู ไอ จี เขาจะเห็นนะเขาจะมีหอมกันตลอดเวลานะครับ
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกว่าการบอกรักครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่
ครั้งครั้งเมื่อเช้าคงจะครั้งสุดท้ายแล้วล่ะครับ
เอ้ยยัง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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เร็ว
อาครับ
ไม่ใช่ยัง
ขนาดนี้
รักอานะ
ยัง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 
หนูรักอานะ
ฮะครั้งสุดครั้งสุดท้ายป่ะ
อ้าว
หนูรักอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่วัดหนูรักพี่วัดนะ
ครับ ครับโอเคบอกรักแต่ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายไม่ใช่ คือการการที่เขาพูดที่คุณอ๊อเอาข้อมูลให้ทั้งหมดอ่ะมันหมายถึงอย่างนี้เท่านั้นเองครับ
ครับ
อย่าปล่อยให้เขาว่างและโดดเดี่ยวอยู่กับตัวเองอย่างเดียว
ครับ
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 อันนี้ผิดมากๆ
ครับ
คนยิ่งโดดเดี่ยวเท่าไหร่ก็ตามก็ยิ่งฟุ้งซ่าน
ใช่
ไอ้ความฟุ้งซ่านรำคาญใจเนี่ยมันไม่ควรมีกับคนเราช่วยได้เราต้องช่วย
ใช่ครับ
การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจึงสำคัญมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้หนูหนูพยายามหากิจกรรมให้แม่ทำ
อ่า
ครับครับเช่นเก็บพวกผักขยะอะไรเงี้ยเออเอ้ย
แม่หนูเนี่ย อ่าเก็บขวดขาย แล้วก็แม่จะต้องปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าวให้หลาน
เก็บขวด
อ่า
อ๋อ
ทุกเช้า
ครับ
ให้แม่บ้านไปซื้อก็ไม่เอาปั่นเองไปเลือกเอง
อืม
เออดีดี
อ้าว
เขามีกิจกรรม
ดีดี
ใช่
ใช่
เชิญครับ
อันนี้ก็เกี่ยวกับจดหมายวันนี้ก็เกี่ยวกับผู้สูงอายุเหมือนกัน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ๋อเหรอครับมา
นะฮะ
อ๋อดีจัง
มาดี
สวัสดีค่ะครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันกับเพื่อนๆสวเนี่ยขอนำเสนองานวิจัย
อ๋อนี่งานวิจัย
เพื่อทายนิสัยของสวตอนแก่
อืม
อ๋อ
ลองดูกันนะครับเพื่อนๆว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า
ตรงไหมอืม
ถามก่อนว่าพี่อ้อเกิดวันอะไร
ผมเกิดวันพฤหัสบดี
พฤหัสพี่พี่วัด
อังคาร
อ่า
อังคาร
อังคารหนูวันพุธ
อืม
แต่เขาจะทายตอนแก่นะ
<laughs> มันจะดีไหมเนี่ย
อืม
เขาจะทายตอนแก่
ไปบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซึ่งพี่อ้อกับหนูเนี่ยตัดไปก่อน
อืม
เฮ้ย
นะครับ <laughs> อันนี้คือไทยที่ใส่ตอนแก่
อ่
เออมามา
ไม่รู้ว่าถ้ายังไม่แก่ยังไม่เป็นละอ่ะ
โอเคเรียงมันเรียงมัน
วันจันทร์เนี่ยยิ่งแก่ยิ่งดราม่า
ใครวันจันทร์
มีเรื่องนู้นเรื่องนิดเรื่องนิดหน่อยเสียอกเสียใจดราม่า
คุณเอาไปวันพุธเลยก่อนเดี๋ยว
เออ เขาไม่พูด
วันอังคาร
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาของผมสองคนไว้ทีหลังเดี๋ยว
อ่าโอเคโอเควันวันพุธวันพุธ
ไปวันพุธ อืม
ยิ่งแก่ยิ่งติดหรู
เออ
อ่า
อ๋ อเนี่ยจริงจริง
จริง
วัน
จริงอันนี้จริงเลย
จริง จริง
หนูยังไม่แก่อ่ะ
เออแต่คุณติดหรู
วัน วันพฤหัส
พฤหัสพฤหัส
เออเออ
คุณ
ยิ่งแก่ยิ่งขี้บ่น
เออใช่ เออจริง
เนี่ย
บทเดี๋ยวนี้ปาก
จริง
มาแล้วเริ่มมาแล้วไอ้แว่นเริ่มมาแล้ว
เออ เออ
อยู่ว่างๆบ่นอะไรบ่นทั้งลูกบ่นทั้งเมียบ่นอะไรก็ไม่รู้
บนลูกบนเมียบน
วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์ยิ่งแก่ยิ่งปากร้าย
อืม
ก็วันอะไรอ่ะ
วันเสาร์หนูวันพุธ
โกวันพุธไง
ไปแล้วเลยไปแล้ว
เอาวันพุธไปแล้ว
ติดหรูติดหรู
วันเสาร์ยิ่งแก่ยิ่งเผด็จการ
อืม
อ๋อ
วันอาทิตย์ยิ่งแก่ยิ่งหงุดหงิดง่าย
เออครบแล้วเจ็ดวัน
โอ้ ครบแล้วพอ
วัน
ครบ
ยัง
อังคาร
เรียบร้อย
ยังยัง
ยัง
แล้วครับฮะ
ยังวันอังคารวัน
ยังยัง
ทำไมอ่ะ
วันอังคาร
อังคาร วันอังคาร
ทำไมอ่ะ
อันนี้บอกได้เลยว่าตรงแบบสิบคะแนนเต็ม
เฮ้ย
สองคนเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งดื้อ
อะไร
เออ
เออ เออ
อ่า
ตรง ตรงเลยตรงเลย
โบเบโบ
ตรงเป๊ะ
ตรงเลยตรง
เบ
ตรงเป๊ะ
เป๊ะ เออลอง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 ดูว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันอะไรนะครับท่านสวทุกท่านในประเทศไทยนะครับแล้ว
ครับ
ที่แก่ยิ่งดื้อ
ดูว่าตรงไหม
นี่ลง
อ่ะแต่ยังไงก็ตามนะฮะจะตรงไม่ตรงยังไงก็ขอชวนทุกวันเลย
ครับ
ครับ
ไปเที่ยวสุพรรณกันดีกว่า
เออไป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 
โอ้
ไปสุพรรณบุรีนี่มีอะไรมากมายหลายหลากจริงนะครับแค่ถนนเข้าจังหวัดอย่างเดียวเพราะว่าคุ้มแล้วนะฮะ
อ่า ไปสุพรรณต้องไปอำเภอบางปะมาด้วยนะ
จริงๆถ้าไม่ไปบางปลาม้าจะไปได้ไง
มะโถ
เอ
มันต้องไปแล้วถ้าไปบางปลาม้าสุพรรณบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
อ
ร้านริมคลองเฮ้าส์บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งต้นที่ถนนสามสามหนึ่งแปดตลาดเก้าห้องเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับจากนั้นขับตรงไปจนเจอสามแยกให้เลี้ยวซ้ายไปทางบ้านดอนแจงขับไปตามทางอีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับจะเห็นร้านอยู่ด้านซ้ายมือมีป้ายร้านเห็นเด่นชัดๆไม่หลงแน่นอน มาจังหวัดสุพรรณบุรีไม่กินปลาช่อนนาเผาที่ร้านริมคลองเฮ้าส์ถือว่าผิด ร้านนี้นะครับเปิดมาแล้วสามสิบปีโดยคุณวารินนะครับซึ่งเป็นอาจารย์สอนเลขท่านเป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็ทำให้ทานอยู่บ่อยๆจนเพื่อนๆคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยยุกันให้เปิดร้านตอนแรกเปิดที่บ้านริมคลองปัจจุบันครับก็ย้ายมาเปิดที่นี่เพื่อรองรับจำนวนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น คุณอมฤตมงคลรัตน์นะครับคุณหนุ่ยเนี่ยเป็นผู้ที่มาสืบทอดต่อที่ร้านนะครับมีเมนูเด็ดๆให้เลือกมากมายเลยครับทั้งแกงคั่วหอยขมส้มตำแมงดาต้มยำปลาม้าแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินปลาช่อนนาเผาถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับวัตถุดิบต้องสดใหม่ผักบางชนิดเนี่ยปลูกเองที่ร้าน ปลาช่อนนาเนี่ยครับธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีรสชาติเฉพาะตัวรสจะหวานนุ่มหนึบหอมกลิ่นฟางที่ใช้เผาซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย เครื่องเคียงนะครับผักเนี่ยจัดเต็มมีน้ำจิ้มถึงสองชนิดนะครับทั้งน้ำพริกเผาแมงดากับน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกสด ปลาช่อนนาเผานะครับชุดละสามร้อยยี่สิบบาทร้านริมคลองเฮ้าส์นะครับอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเปิด สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มวันนี้มาอยู่ในรายการเลยครับ
มาแล้ว
นี่เลยนะครับและอย่างที่เรียนให้ทราบบ่อยๆนะของมันจะมาเองไม่ได้นะเจ้าของ
เจ้าของร้านน่ารักมาก
น่ารักจริงๆครับมากันทั้งตระกูลเลยนี่
ขอบคุณนะคะ
นี
นะฮะนั่งอยู่ตรง่นี้สวัสดีครับนั่นแหละครับที่ใส่เสื้อเนี่ยนะ
นี่สวัสดีครับ
ลายลาย
ฮะน่ารักน่ารักแล้วก็คุณสุภาพสตรีที่ใส่หมวกนั่นด้วยเช่น
อ่า
ครับผม
เดียวกันนะครับ
แต่คนที่ลงไปจับปลาช่อนเนี่ยคือพี่หนวดของหนู
แม่
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้เป็นผู้ที่มาสืบทอดร้านต่อแล้วคุณหนุ่ยครับ
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เจ้าของแล้วในปัจจุบันนะสืบทอดร้านต่อแต่อย่าว่างุนงี้เลยปลาช่อนนาเนี่ยยังไงมันก็อร่อยครับยังไงมันก็อร่อยนะครับนี่นี่ต้อง
ริมคลองเฮา อ๋อ นี่ชอบมากเลยที่เขาเสิร์ฟผักเยอะๆผักเยอะผักเยอะชอบชอบ
เนี่ยเนี่ยเนื้อมันหนึบเห็นป่ะเนื้อเออผักเยอะ เนื้อมันหนึบแล้วแล้วคุณณวัฒน์ต้องกินไอ้นี่นะ
ต้องกินอะไร
มะเขือเผามะเขือ
มะเขือ
มะเขือเผา
เผานะ
เผา
มะเขือเผา
เออเออเออ
ใช่ใช่ใช่
ต้องกินนะ
เอาแก่แล้วอะไรที่มันนิ่มๆมากินก่อน
ใช่นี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 ่
นิ่มเหงือกนิ่มเหงือกนิ่มเหงือก
อืออร่อย
ใช่ไหมล่ะมะเขือเผาอร่อยอยู่แล้วล่ะอืม
อืออร่อยอร่อยอร่อย อร่อยน้ำจิ้ม
อืม
มะเขือเผามันหวานจริงอ่ะเนี่ยฮะคุณผู้
หวานหวาน
นี่นี่คุณกินน้ำจิ้มเขาก่อน
ชม
อืม
น้ำจิ้มเขาเด็ดมากๆเลยครับอืม
เนี่ยครับ
แมงดาแมงดาแมงดา
น้ำจิ้มเขาเด็ดมาก
อืม
และและนี่นี่ส้มตำนี่แมงดาเปล่ะครับอื
อื
อ
ม อืม
อ่ะหนูขออนุญาตถนัดมาซ้ายมือ
โอ้ย
โอ้โห
ส้มตำสายบัวอ่ะ
ผมเหลือเหลือผมต้องแมงดาเลยเพราะว่า
อืม
อันนี้สายบัวป่ะครับ
อืม
มันเป็นอะไรที่ผมชอบมาก
อืม
ตอนอยู่ฝรั่งเศสไม่เคยทานเลยสายบัว
กลิ่นแมงดา
อืม
คุณแม่ส่งมาให้ทานบ่อยฝรั่งเศส
อืม
สายบัว
คุณกินส้มตำแมงดา ท่านผู้ชมส้มตำแมงดาอร่อยจริงๆท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ไม่ได้เป็นแมงดาก็กินได้
เฮ้ย
อร่อยมากๆอร่อยจริงๆครับ มันอร่อยแบบหาตัวจับได้ยากอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดไปที่บางปะมาสุพรรณบุรีแล้วก็ต้องไปร้านนี้ร้านริมคลอง
บางมาบางมา
เฮาส์
เฮาส์นะครับเปิด สิบโมงเช้าปิด
สามทุ่มนะฮะโอ้โหเรียกว่าเต็มอิ่มแบบนี้มีความสุข
เด็ดเต็มอิ่มเลยพักตรงนี้สักครู่เพราะสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
หมึกจุกเหนียว แตกต่างและอร่อยแล้วก็ทำง่าย
น้ำเขาอร่อยมากคุณผู้ชม
เขาเคี้ยวจนเสร็จนะนี่มา
มันลงตัว
แล้วมี
รสชาติเข้มข้นจริงๆ
มีเค็มมาตัดนิดนึงเนี่ยแบบลงตัวมาก
ครับผม
คุณจะพูดว่าเข้มข้นเนี่ย ที่ถูกต้องคุณต้องบอกมันเจ้มจนเจ้มจน
เจ้มจน
ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง